ชาวบ้านเองในพื้นที่เขาเรียกว่าเจ๊กสายหลอน คือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ก่อกวนจนกระทั่งชาวบ้านเขาอยู่ไม่เป็นสุข วันดีคืนดีก็เผาบ้าน วันดีคืนดีก็เอามีดจี้คอชาวบ้าน วันดีคืนดีก็ขับรถพุ่งชนชาวบ้าน ไล่เรียงภาพหลักฐานหน่อย
เอาดูกล้องวงจรปิดตัวที่บอกว่าขับรถชนชาวบ้านก่อนก็ได้ฮะมันเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้ตัวเจ๊กเองเนี่ยเขาเองก็คือชาวบ้านเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนจะเห็นว่าตัวของเจ๊กหรือว่าจตุรงค์ชื่อจริงเขาชื่อจตุรงค์นะฮะชาวบ้านเรียกกันว่าเจ๊กปรากฏว่าตรงนี้มันมีการลักษณะคือเขากำลังขับรถเหมือนจะเข้าออกบ้านชาวบ้านรู้สึกว่าไอ้เนี่ยชอบคลั่งแล้วก็หลอนชาวบ้านก็เลยเหมือนมีการตะโกนต่อว่ากับจตุรงค์กันสองฝ่ายตะโกนกันไปตะโกนกันมาปรากฏว่าจากนั้นเจ๊กขับรถออกไปแล้วเหมือนพุ่งเข้ามาในซอยใหม่อีกรอบนึงแล้วจะชนชาวบ้านฮะ
ครับนี่คือภาพเหตุการณ์นะฮะและท่านไม่ควรจะเลียนแบบนะฮะพี่ไพบูลย์ก็ไม่ควรจะไปท้านะฮะ
อืม
รองเท้าพี่กับล้อรถยนต์นี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะเหมือนจะหยิบลงเห็นไหมฮะ แล้วดูฮะหยิบอะไรฮะจะหยิบอะไร
อืม
นี่จะหยิบอะไร มันชนก็ตายนะฮะคือบางทีใจเย็นนิดนึงก็ดีเรื่องแบบนี้คือเข้าใจว่าไอ้บ้าเนี่ยมันบ้าจริงนะฮะ แต่พี่ก็โอ้โห
อืม
จะเอาเนื้อไปชนกับรถไม่คุ้มต่อมาไอ้ไปอย่างเร็วเลย
แล้วก็นอกจากนี้เขาบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ยตัวของจตุรงค์หรือว่าเจ๊กเนี่ยมักจะถือไม้ออกมาแล้วมาคุ้มคลั่งในชุมชนมันจะมีบ้านชาวบ้านอยู่แถวนั้นในซอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอื้อมละอาเหลือเกินเพราะบ้านเขาก็เสียหายมันจะเอาไม้เนี่ยไปกระทุ้งพวกกระจกหน้าต่างให้แตกอะฮะ
นี่หน้าต่าง ดูฮะ นี้ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเผาด้วยกลางค่ำกลางคืนบางทีข้างๆหลอนๆออกมามาจุดไฟเผาอะไรบางอย่างอยู่ข้างทางฮะ
โอ้โหนี่ฮะ
นี่ตอนทุบ
อันนี้น่ากลัวนะฮะ นี่ อ่ะอ่ะ หินเคลี้ยง
อืม
นี่เมื่อกี้ไพบูลย์อันนี้จตุพร อุ้ยอุ้ย นี่ฮะ แล้วมันไม่กลัวคนนะคุณผู้ชมดูนิสัยเห็นไหมฮะ นายเจ๊กก็คือนายอะไรนะชื่อจริงจตุรงค์
จตุรงค์ฮะ
คนเดียวกันนะฮะ นี่ฮะ ต่อมาอันนี้คือ
เผาฮะกลางคืนเนี่ยชาวบ้านหลับนอนแล้วแล้ววันดีคืนดีก็คือมันมาจุดไฟไม่ได้เผาบ้านตัวเองนะมาเผาข้างบ้านชาวบ้านก็คือบ้านที่เขาไปกระทุ้งไอ้ตัวหน้าต่างนี่แหละ
โอ้โห
จะเห็นว่ามันจุดไฟอยู่ในมือแป๊บหนึ่งก็คือโยนลงเหมือนโพรงหญ้าข้างๆแล้วไฟมันก็ลุกขึ้นไหม้ข้างบ้านเขาเลยฮะ
นี่ โอ้ตายละแล้วเราก็ต้องมานั่งอยู่ในชุมชนนี้กับคนแบบนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดไปดูจุดเกิดเหตุเลยดีกว่าฮะซอยป้าเพนตำบลแสนสุขจังหวัดชลบุรีเราไปเจอกับคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์เนี่ยเห็นบอกไปโดนฟันแล้วเย็บหลายเข็มใช่ไหม
ใช่
มันมีภาพหลักฐานอะไรยังไงไหม
คุณไพบูลย์เองเนี่ยคือไอ้พวกร่องรอยการถูกฟันเนี่ยไม่ได้เยอะมากแกเล่าให้ฟังว่าเคยมีการเอามีดมาไล่ฟันแกแต่แกก็คือเจ้าของบ้านที่ถูกรถไล่ชนน่ะตามกล้องวงจรปิดที่บอกไปถือรองเท้าจะเขวี้ยงเขาอะฮะ
อื ม ไหนลองเปิดวงจรปิดคู่ขนานกันหน่อยนะฮะเพราะคุณไพบูลย์พยายามจะไปสู้กับเขาชาวบ้านเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวเองเนี่ยถูกลอบทำร้ายหลายครั้งมากเคยโดนฟันด้วยเห็นบอกว่าเย็บไปแล้วก็หลายครั้งไปบอกแม่ของไอ้เจ๊กสายหลอนปรากฏว่าแจ้งความห้าครั้งตำรวจให้ไปหาร้อยเวรแต่คดีไม่คืบเลยจนกระทั่งล่าสุดเกือบจะโดนรถชนตายลองฟังเสียงคุณไพบูลย์หน่อยนะฮะคนที่เอารองเท้าสู้กับรถเนี่ยแหละฮะ
เขาไม่ใช่เขาชอบเมายาแล้วหาเรื่อง เนี่ยในซอยไปทั่ว เขาเมาไม่ได้หรอกเมาใครยุ่งกับเขาไม่ได้ เขาพูดอะไรต้องเชื่อเขา ชอบเฟี้ยงขวดเลยผมโดนไป เย็บคอไปสี่เข็มอันนี้เพิ่งหายสิบเก้าเข็มพอหายเสร็จมันหนักก็ชนแบบไล่เอารถชนแบบพยายามคล้ายๆพยายามฆ่าแต่ตำรวจเขาเขาก็ ตามดำเนินคดีผมก็ไม่รู้ครับส่วนมากเขาจะไม่ค่อย ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาทำแต่ว่าถ้าสู้เขาเขาจะไม่ค่อย เขาก็ไม่ค่อยกล้าแต่ว่าเขาจะเฟี้ยงขวดเฟี้ยงอะไรทุกวันเลยเฟี้ยงบ้าน บ้านผมกับบ้านหลังเนี้ยจะโดนประจำถ้าเขาเกลียดใครเขาจะเฟี้ยง
แล้วที่เขาแทงอ่ะพี่เขาแทงใคร
เขาเขาแทงเขาแทงบ้านนู้นเขาแทง
คุณผู้ชมครับแล้วดูภาพตอนที่จุดไฟเผาหน่อยนะฮะเพราะวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยลงไปในจุดเกิดเหตุเพราะในคลิปเนี่ยมีจะเผาบ้านด้วยใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
ล่าสุดเรายังไปเจอคนอื่นๆอีกใครบ้างนะอย่างคุณเพชรรีใช่ไหม
ใช่ใช่คุณเพชรรีฮะเขาก็พาไปดูตรงจุดที่เขาบอกว่าบ้านเขาว่าถูกเผา
อือหือ
นี่นี่ ก็คือไอ้ข้างบ้านตรงข้ามกับพี่บ้านพี่ไพบูลย์นี่แหละฮะบ้านเขานอกจากถูกเผาก็คือไอ้ที่บอกมันกระทุ้งอะเอาไม้มาทุบอะเนี่ยฮะตรงจุดนี้แหละ
โอ้โห นี่ทุกคนอยู่ในซอยนี้ก็อยู่ด้วยความหวาดกลัวฟังเสียงเพชรรีบ้างฮะ
ของเขาหมดเลย
ครับ
อยากให้ออกสังคมโดยที่ไม่ต้องคือ
ถอดแม็กเลย
ไม่ไม่อยากให้มาอยู่แบบว่าสังคม
อืม
สังคมเขาแบบอยู่แบบสบาย
อืม
แล้วเข้าออกจะต้องไม่เดือดร้อนคือเขาทำมาหากินกันทั้งนั้น
ครับครับ ก็แล้วกรณีอย่างนี้พี่เคยดูข่าวเอกสายต๊อกไหมครับที่ว่าเขาสร้างความเดือดร้อนที่คนกรุงเทพคล้ายๆกันไหมฮะ
ค่ะคล้ายๆกันเลย
ชมฮะไม่คล้ายฮะไอ้นี่หนักกว่าฮะเอกสายต๊อยังไม่เคยขับรถชนใครอย่างมากกระเดาะลิ้นใช่ไหมกับแหกปากไปเคาะเขาเรียกเลยนะ
จน
เขาลูกกง
ไปเคาะรั้วบ้านเออหนักสุดเอกสายต๊อก็คือถอยรถชนประตูบ้านไอ้นี่เผานะฮะเห็นคราบเขม่าตรงกำแพงบ้านใช่ไหมล่าสุดเราไปเจอแม่ของทางด้านของเจ๊กสายหลอนตัดภาพไปที่วิสินีหน่อยคือล่าสุดมันมีคำถามบอกลูกแม่เป็นอะไรอ่ะลองเปิดภาพตอนมันอาละวาดบ้างดิฮะทุบบ้านเผาไฟไล่ต่อยคน ลูกแม่กินน้ำท่อมเล่นกัญชาดื่มสุรานี่ฮะเพราะฉะนั้นลูกแม่ก็เลยหลอนเห็นบอกว่าวันนี้ตอนที่เราเดินทางไปเจอกับแม่แม่เขาบอกว่าณขนาดนี้ลูกเขาโดนตำรวจคุมตัวไปแล้ว
ใช่คุมตัวแล้วก็ตอนนี้ส่งไปรักษาตัวเรื่องของอาการเกี่ยวกับการติดพวกสารเสพติดต่างๆกัญชาแล้วก็ไอ้น้ำกระท่อมนี่แหละส่วนเรื่องของการดำเนินคดีก็รอให้เขาบำบัดเสร็จก่อนถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรแม่บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกเองเนี่ยน่าจะมีอาการคือดื่มเยอะไปหน่อยทั้งกระท่อมทั้งกัญชาแล้วก็สุราจนกระทั่งตอนเช้าที่เห็นตามกล้องวงจรปิดที่ไปขับรถไล่ชนพี่ไพบูลย์เนี่ยแกบอกว่า ลูกเองเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะชนหรอกนะไอ้ตามคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยไอ้ที่ไม่ตั้งใจชนเพราะเขาบอกว่าฝั่งคู่กรณีก็คือพี่ไพบูลย์เนี่ยพูดท้าทายลูกฉันก่อนหรือเปล่ามาตะโกนท้าทายมาตะโกนเหมือนทำนองว่าเหมือนให้ลูกเขามาหาเรื่องอะไรแบบเนี้ย
นี่ส่วนบ้านหลังอื่นที่ลูกแม่ไปราวีก็ไม่จริงเพราะบ้านหลังอื่นชอบปาขวดใส่บ้านฉันลูกก็เลยต้องออกไปเอาคืนฟังเสียงแม่บ้างฮะ
เขาบ้านหลังนู้นเขาจะเดินมาแล้วมามาอยู่ถึงเนี่ยแล้วก็เขาท้าแบบนั่นก็อยู่ข้างบนบ้านท้ามึงลงมาเลยมึงลงมาเลยเออ เออมึงลงมาเลยมึงมาลอกกับกูอะไรเงี้ย
คือเขาเมาเหรอ
คือบ้านนั้นอะเวลาเขาเมาอะเขาชอบมาหาเรื่องแล้วมาถึงเนี่ยเลยนะก็บางครั้งนะถือมีดมานะมาสองคนอะ
มายั่วลูกชายเรา
ใช่ตีหนึ่งตีสองแต่แต่เมื่อคืนอะเขา ไอ้กินน้ำกระท่อม แล้วก็มีกัญชาแล้วเขาก็ซื้อเบียร์มากินทีนี้มันตีกันใช่ไหมคือก็เนี่ยมามาหวานตอนเย็นคือเห็นลูกชายเขาบอกใช่ไหมว่า มันอะถือมีดเดินมาแล้วมาท้า เออมาท้าให้ลงมาลงมา
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากแม่ของเจ๊กสายหลอนแม่ก็บอกว่าข้างบ้านนั่นแหละมีปัญหากับลูกฉันอ่ะแต่ในคลิปแม่คงเห็นหมดนะฮะพฤติกรรมเกิดอะไรขึ้น